พระคาถายันต์เกราะเพชรของหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่านได้เรียนมาจากผู้สืบทอดตำราพระร่วง ท่านกล่าวไว้ว่าผู้ใดที่เป่าพระคาถานี้ลงกระหม่อม ต้องเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะเป็นพระอาราธนาบารมี พระพุทธเจ้าคุ้มครอง มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าจะสามารถป้องกันภัยต่างๆได้ ถึงเรียกกันว่ายันต์เกราะเพชร คาถายันต์เกราะเพชรเป็นสุดยอดพระคาถาชั้นสูง มาจากบทสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้าหรือพระคาถาอิติปิโส แต่เขียนเรียงลงมาแปดแถวเพื่อป้องกันภัยทั้งแปดทิศ เป็นพระคาถาโบราณ พุทธคุณของการสวดพระคาถานี้เป็นประจำ จะสามารถหนุนดวงเสริมบารมี การเงินการงาน และป้องกันการกลั่นแกล้งจากคนอื่น เพราะของไม่ดีจะย้อนกลับสะท้อนเข้าไปหาตัวผู้ส่งมา ยันต์เกราะเพชร มีประวัติที่มาจากหลวงพ่อปาน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เชื่อกันว่าอิทธิฤทธิ์ของยันต์เกราะเพชรของหลวงพ่อปานนี้ ท่านไม่ได้รับรองว่าจะคงกระพันชาตรี แต่หากใครรับไปแล้ว จะป้องกันอันตรายจากคนอื่นที่เข้ามาทำลายด้วยวิชาต่างๆ ยันต์เกราะเพชรของหลวงพ่อปานท่านได้ศึกษาจากตำราพระร่วง โดยตัดมาจากส่วนหนึ่งของธงมหาพิชัยสงคราม เป็นการนำเอาพุทธคุณบทต้นมาเขียนเป็นตัวขอม อ่านตามขวางว่า อิระชาคตะระสา ติหังจะโตโรทินัง ปิสัมระโล ปุสัตพุทโสมานะกะริถาโล พะสัมสัมวิสะเทพะคะพุทธปันทูธรรมวคะวาโทโนอะมะมะวา อวิสุนุสสานุสติ สำหรับยันต์เกราะเพชรคือเป็นพระคาถาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโลปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ เรียกกันว่าห้องพระพุทธคุณ แต่เขียนลงมาอย่างตัวหนังสือเต็ก เขียนลง ไม่เขียนตามบรรทัด เขียนลงมาเจ็ดคำ แล้วก็ขึ้นต้นใหม่เรียงกันไป ก็ว่า อิรชาคตะรสา ติหังจโตโรทินัง นี้เรียกว่าอิติปิโสแปดทิศ แล้วก็ชักเป็นยัน เรียกสูตรตามเส้นที่เขาชักไป ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องอำนาจพุทธคุณของยันต์เกราะเพชรได้สร้างวัตถุบูชาในรูปแบบของยันต์กำไลข้อมือ แหวน ภาพติดผนัง เพื่อวางในจุดที่เหมาะสม เชื่อว่าอำนาจพุทธคุณของยันต์เกราะเพชรนั้นจะคุ้มครองเรื่องเหตุแคล้วคลาดปลอดภัย การรับยันต์เกราะเพชรในอดีตจะทำในวันเสาร์ห้า หมายถึงวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนใดก็ได้ ผู้รับยันต์ต้องจัดเครื่องบูชาธูปเทียนหนึ่งชุด พระเกจิผู้เป่ายันต์ไม่ได้เป่าให้ผู้รับยันต์ทีละคน ก็ทำได้ทีละหลายหมื่นหลายแสนคน ผู้ที่ไม่ได้มาเข้าร่วมพิธีก็ตั้งมั่นสมาทานศีลกรรมฐานรับยันต์ กล่าวเล่าต่อกันว่าผู้เข้ารับยันต์เมื่อยันต์จับตัวผู้รับจะมีอาการต่างๆ เช่น ร้อนใบหู ร้อนหน้า ขนลุกขนชัน คันยุบยิบหรือจับไข้ และจะหายไปเอง เมื่อรับยันต์เกราะเพชรเข้ามาอยู่ในตัวแล้ว ผู้รับยันต์จะต้องสมาทานศีลบริสุทธิ์ห้าข้อ หรืออย่างน้อยต้องรักษาศีลสองข้อคือห้ามกินเหล้า และห้ามลักขโมย และต้องสวดมนต์ไหว้พระอาราธนาบารมีของท่านมาเป็นเกราะเพชรคุ้มกาย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อของผู้ที่บูชาเรื่องยันต์อันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่ากันว่าในข้อห้ามนี้ ถ้าหากใครประพฤติไม่ดียันต์เกราะเพชรก็จะไม่คุ้มครอง ต้องรักษาศีลอยู่ในธรรม